สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องนักเตะหัวร้อนวันนี้จะมาเล่าเรื่อง ปัจจัยได้ตัวร่วมทีมบิ๊กอินเตอร์ไมอามี่เผยเบคแฮมช่วยกล่อมเมสซี่ฮอเก้มาเจ้าของร่วมของอินเตอร์ไมอามี่ระบุเดวิดเบคแฮม ช่วยคุยกับลิโอเนลเมสซี่จนมีส่วนทำให้พวกเขาได้ตัวดาวเตะชาวอาร์เจนตินพร้อมบอกว่ากำลังหาทางเอาจอร์ดี้อันบากับหลุยส์ซัวเรสตามมาร่วมงานกับเมสซี่ให้ได้ฮอเก้มาเจ้าของร่วมของอินเตอร์ไมอามี่สโมสรในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ เอ็ม แอล เอส สหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าเดวิดเบคแฮมอดีตดาวเตะคนดังซึ่งเป็นเจ้าของทีมด้วยนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยทำให้ทีมได้ตัวลิโอเนลเมสซี่มาร่วมทัพหลังจากเบคแฮมทำการเจรจากับเมสซี่ในช่วงที่ผ่านมา ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอนาคตของเมสซี่เป็นประเด็นร้อนอย่างหนักเพราะเขาเหลือสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงถึงแค่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นมันมีทั้งรายงานที่บอกว่าเขาจะอยู่กับปารีสต่อการกลับไปเล่นให้บาร์เซโลนาและการย้ายไปเล่นที่ซาอุดีอาระเบียแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกมาอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ ย้ายตามลิโอเนลเมสซี่อินเตอร์ไมอามี่รุดจีบเซคิโอ รามอส คนกันเองเจสซี่ลินการ์ดโผล่ซ้อมกับอินเตอร์ไมอามี่ ไม่ได้มาพักร้อนตาต้าลั่นเมสซี่บุสเกตเล่นแบบจริงจังแน่ มากกล่าวว่าผมเดินเรื่องนี้การคว้าตัวเมสซี่มาร่วมทัพเป็นเวลาสามปีและมาใส่เกียร์เดินหน้าอย่างจริงจังมากๆในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเรามีการเจรจากับฮอเก้พ่อของเมสซี่หลายครั้งขณะที่เดวิดก็คุยกับเลโอด้วย พวกเขาคุยกันแค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นเพราะเขาเบคแฮมก็เคยเป็นนักเตะมาก่อน เราคุยกันทั้งในนครบาร์เซโลนาเมืองไมอามี่เมืองโรซาริโอ กรุงโดฮาตอนที่ฟุตบอลโลกจัดที่กาตาร์หน้าผมอยู่ที่นั่นตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ เพื่อดูเกมของอาร์เจนตินาขณะที่สัญญากับ Apple สื่อซึ่งรับหน้าที่ถ่ายทอดเกมของ เอ็ม แอล เอส ก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆในการปิดดีลนี้ได้ ผู้บริหารระดับสูงของอินเตอร์ไมอามี่บอกด้วยว่ากำลังพยายามที่จะดึงจอร์ดี้อันบากับลุยส์ซัวเรสอดีตสองเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาของเมสซี่มาร่วมทัพ ให้ได้เช่นกันหลังจากก่อนหน้านี้ดึงเซคิโอบูสเกตมาเสริมแกร่งได้ไปแล้วมันจะมีนักเตะย้ายเข้ามาสองหรือสามคนเราคุยกับจอร์ดี้อันบาขณะที่ลุยส์ซัวเรสมีสัญญากับเกรมิโอที่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาด้วย แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าเรื่องความเป็นไปเป็นมาของการย้ายทีมของลิโอเนล เมสซี่ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ